มาต่อกันตอนที่2นะครับนโยบายและองค์การระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขในบริบทโลก นะครับสำหรับในส่วนของตอนนี้นะครับเราแบ่งออกได้เป็น3หัวเรื่องใหญ่ๆด้วยกัน นะครับหัวเรื่องแรกหรือหัวเรื่องที่1นะครับก็คือองค์การระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขรวมทั้งองค์การอนามัยโลก หัวเรื่องที่2นะครับก็คือนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกที่สำคัญของประเทศและกลุ่มประเทศต่างๆและหัวเรื่องที่3นะครับก็คือการดำเนินการตามนโยบาย และการนำนโยบายไปปฏิบัติ สำหรับหัวเรื่องแรกนะครับก็คือในส่วนของ นะครับองค์การระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขรวมทั้งองค์การอนามัยโลกนั้นอาจกล่าวได้ว่าองค์การระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขเกิดขึ้นจากปัญหาโรคติดเชื้อระบาดในประเทศยุโรป ต่อมาจึงพบว่าโรคระบาดสามารถแพร่ข้ามประเทศไปผ่านการค้าและการเดินทาง จึงก่อให้เกิดข้อตกลงระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องของการป้องกันโรคระบาดซึ่งขยายจากระหว่างประเทศต่อประเทศเป็นทั้งภูมิภาค ทำให้เกิดการประชุมระหว่างประเทศและก่อให้เกิดองค์การระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขและในท้ายที่สุดก็นำไปสู่การถือกำเนิดขึ้นขององค์การอนามัยโลกครับ สำหรับเรื่องที่2ก็คือนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกที่สำคัญของประเทศและกลุ่มประเทศต่างๆหรือกลุ่มประเทศทั้งหลายนั้นอาจกล่าวได้ว่าประเทศและกลุ่มประเทศต่างๆหรือกลุ่มประเทศทั้งหลายนั้นกำหนดนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกตามปัญหาสาธารณสุขในประเทศหรือภูมิภาคนั้นๆรวมทั้งเพื่อให้เกิดความร่วมมือต่างๆในระดับภูมิภาคได้แก่ EU หรือสหภาพยุโรป อาเซียนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเฝ้าระวังชี้นำและสร้างความร่วมมือในการกำหนดนโยบายการสาธารณสุขหรือนโยบายสาธารณสุขในบริบทภูมิภาคและในบริบทโลก สำหรับหัวเรื่องที่3ก็คือการดำเนินการตามนโยบายและนำนโยบายไปปฏิบัตินั้นอาจกล่าวได้ว่าการดำเนินการตามนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกนั้นจะต้องคำนึงถึงความสอดคล้องกับปัญหาสาธารณสุขในประเทศ ผู้นำประเทศและนโยบายรัฐบาล ปริมาณทรัพยากรสาธารณสุขในประเทศรวมทั้งหลักฐานเชิงประจักษ์ถึงประสิทธิผลของนโยบายนั้นๆนะครับองค์การระหว่างประเทศด้านสาธารณสุขรวมทั้งองค์การอนามัยโลกนั้น นะครับอาจกล่าวด้วยว่าความพยายามที่จะสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อจัดการปัญหาสาธารณสุขนั้นมีมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ผ่านมา นับตั้งแต่มนุษย์เริ่มตระหนักถึงปัญหาสาธารณสุขและการแพร่กระจายของโรคติดต่อที่สามารถส่งผ่านเชื้อโรคจากคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งไปยังอีกหลายคนได้ โดยมีจุดเริ่มต้นจากความพยายามที่จะป้องกันการติดต่อของโรคผ่านชายแดนระหว่างประเทศ วิวัฒนาการจนกลายเป็นการจัดการสุขภาพระหว่างประเทศและสาธารณสุขในบริบทโลกในปัจจุบันนี้ การพัฒนาดังกล่าวมีแรงขับเคลื่อน ผู้ขับเคลื่อน แนวทางดำเนินการ รวมทั้งความสำเร็จในแต่ละขั้นตอนนะครับจนกลายเป็นรากฐานของการพัฒนาต่อยอดขึ้นไปจนถึงปัจจุบัน และจะมีวิวัฒนาการต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งสู่ในอนาคต อาจกล่าวได้ว่าจุดเริ่มต้นของการประชุมนานาชาติ ว่าด้วยเรื่องของอนามัยและอนุสัญญาระหว่างประเทศนั้น นะครับนะถือกำเนิดขึ้นนับตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 19 ซึ่งถือได้ว่าเป็นยุคทองของการเตรียมการในการก่อตั้งองค์การระหว่างประเทศ ในขณะที่โรคความยากจนนะครับและความขาดแคลนก็เกิดปัญหาขึ้นตามมา แล้วก็นะครับกลายเป็นที่มาของการเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมาก นะครับการสาธารณสุขจึงเกิดขึ้นจากการประชุมนานาชาติ แล้วก็นำไปสู่การเกิดขึ้นของความตกลงระหว่างประเทศเกิดขึ้น ตั้งแต่ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 แล้วก็นำไปสู่การจัดตั้งนะครับองค์การอนามัยโลกนะครับนะฮะภายหลังสงครามโลกหรือว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในเวลาต่อมานั่นเอง องค์การนะครับอนามัยโลกเหล่านี้ก็ยังมีบทบาทที่สำคัญนะครับนับตั้งแต่ปีค.ศ. 1946 ภายหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับแล้วก็มีบทบาทที่ต่อเนื่องมานะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับในการที่จะดูแลรักษาสุขภาพของประชาชนโดยทั่วไปนะครับในหลายๆประเทศแล้วก็หลายๆภูมิภาค แล้วก็มีบทบาทในการขจัดปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นนะครับทั้งในบริบทภายในภูมิภาค แล้วก็ในบริบทระหว่างประเทศด้วยกัน สำหรับนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกที่สำคัญของประเทศและกลุ่มประเทศต่างๆนั้น อาจจะกล่าวได้ว่าประเทศและกลุ่มประเทศทั้งหลายนั้นต่างก็มีบทบาทในการกำหนดนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกที่แตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของประเทศแต่ละประเทศหรือของแต่ละกลุ่มประเทศ ทั้งนี้ปัจจัยที่กำหนดบทบาทและนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกของประเทศแต่ละประเทศหรือของกลุ่มประเทศแต่ละกลุ่มประเทศนั้น เป็นไปตามปัญหาสาธารณสุขของประเทศนั้นๆหรือภูมิภาคที่กลุ่มประเทศนั้นๆตั้งอยู่เป็นสำคัญ ตัวอย่างเช่นปัญหาผู้อพยพ และแรงงานข้ามชาติก็เป็นปัญหาที่สำคัญของอาเซียนและสหภาพยุโรป ดังนั้นสาธารณสุขในผู้อพยพข้ามชาติจึงเป็นนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกที่สำคัญในกลุ่มประเทศเหล่านี้เป็นต้น ปัจจัยด้านทรัพยากรสาธารณสุขของประเทศแต่ละประเทศ หรือกลุ่มประเทศแต่ละกลุ่มก็ยังคงเป็นประเด็นสำคัญ ที่จะมีบทบาทในการกำหนดบทบาททิศทางและนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลก ตัวอย่างเช่นประเทศหรือกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ก็มุ่งจัดการนะครับการบริการสาธารณสุขระดับปฐมภูมินะครับเพราะอะไรครับก็เพราะเนื่องจากมีทรัพยากรที่จำกัด นอกจากนี้ประเทศหรือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็มีบทบาทในการบริหารจัดการสาธารณสุขในบริบทโลกในฐานะผู้ส่งออกนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกภายใต้ความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนของประเทศต่างๆ ที่ส่งออกนโยบาย ตัวอย่างเช่นความเท่าเทียมกันของด้านสุขภาพระหว่างเพศ รวมทั้งการบริการสาธารณสุขที่เป็นการผูกมิตรกับทุกเพศภาวะ ทั้งชายหญิงและกลุ่มข้ามเพศ การปรับปรุงคุณภาพและระบบบริการสาธารณสุขโดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเป็นต้น นอกจากนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับปัจจัยในเรื่องของผลประโยชน์ ของประเทศหรือกลุ่มประเทศก็เป็นปัจจัยอีกสำคัญหนึ่งนะครับที่นำไปสู่การผลักดันนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลก ตัวอย่างเช่นการเคารพในสิทธิบัตรยาเพื่อคุณภาพของยาถูกผลักดันจากกลุ่มประเทศผู้ผลิตยาเป็นหลักเป็นต้น ในที่นี้จะยกตัวอย่างถึงนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกของประเทศและกลุ่มประเทศที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกนะครับโดยมุ่งเน้นนะครับในการอธิบายนะครับในหลายๆประเทศนะครับตัวอย่างเช่นอาเซียนนะครับก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับที่จะต้องมีการอธิบายกันต่อในภายหลังนั่นเองนะครับสำหรับอีกส่วนหนึ่งนะครับนะ อีกหัวเรื่องหนึ่งนะครับก็คือการดำเนินการตามนโยบายและการนำนโยบายไปสู่การปฏิบัตินั้น ประเด็นที่ต้องพิจารณานะครับมีหลายประเด็นด้วยกันประเด็นแรกก็คือในเรื่องของความสำคัญของปัญหาสาธารณสุขในประเทศนั้นสอดคล้องกับนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกมากน้อยเพียงใด นะครับเพราะว่านะครับนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกนั้นถูกขับเคลื่อนหรือถูกผลักดันจากประเทศหรือกลุ่มประเทศต่างๆรวมทั้งองค์การระหว่างประเทศทั้งหลาย ที่สำคัญก็คือองค์การอนามัยโลก เพราะฉะนั้นนะครับจึงเกิดความจำเป็นที่จะต้องเลือกนโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกที่ตอบสนองต่อปัญหาสาธารณสุขของประเทศต่างๆนะครับนะที่เกี่ยวข้อง ผู้นำของประเทศก็ล้วนแล้วแต่มีบทบาทที่สำคัญรวมกระทั่งถึงผู้นำด้านสาธารณสุขของประเทศในการให้ความสำคัญกับนโยบายสาธารณสุขนะครับในบริบทโลกมากน้อยเพียงใด ฐานะทางเศรษฐกิจนะครับทรัพยากรสาธารณสุขอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีความสนใจ หรือมีความสำคัญ แล้วก็หลักฐานเชิงประจักษ์ว่านโยบายสาธารณสุขในบริบทโลกนั้นมีประสิทธิภาพจริงหรือไม่ต้นทุนต่อประสิทธิผลนั้นเป็นอย่างไรสอดคล้องกับบริบทภายในประเทศนั้นมากน้อยเพียงใด นะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะมีการอธิบาย ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมา ตัวอย่างที่สำคัญก็คือกรณีของประเทศไทยที่มีการนะครับนำความขวัญนะครับวันอนามัยโลก นะครับนะที่แปลเป็นภาษาไทยก็คือขยับกายสบายชีวามาใช้ แล้วก็ถือได้ว่านะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งเสริมการออกกำลังกายที่มีนัยสำคัญของประเทศไทยนับตั้งแต่ปี 2545 นะครับแล้วก็นำไปสู่การที่ประชาชนนั้นพร้อมใจการออกกำลังกายในที่สาธารณะ นับได้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาของการทำลายสถิติโลกอย่างมีนัยสำคัญ และหลังจากนั้นเราก็มีการดำเนินการตาม ข้อกำหนดตามคำขวัญตามนโยบายขององค์การอนามัยโลกอีกหลายครั้งตัวอย่างเช่นสำนึกดีขับรถปลอดภัยร่วมใจลดอุบัติเหตุในปี 2547 เป็นต้นนะครับและเราก็ยังดำเนินการตามแนวคิดและนโยบายขององค์การอนามัยโลกตั้งแต่บัดนั้นต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันครับ